WAVE S กล่อง R 57 ชักหมก ไล่คาบู นมหนูเบอร์อะไรดี <laughs> เสียงไม่มีเลยช่วงนี้ <laughs> ก็คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนสายนะครับ สายมันขาดคลิปก่อนหน้า ทีนี้เราใช้เป็นกล่อง WAVE R แล้วเพราะแม่เหล็กเป็นแถบสั้น ฉะนั้นเรามาติดเครื่องดูว่าดีกว่า กล่อง WAVE S แต่แถบสั้นไหม ติดง่าย อันนี้เป็นกล่อง WAVE R แล้วพอเขาใส่แม่เหล็ก แถบสั้นมา เดี๋ยวเราลองขี่ดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวเรามา รื้อนมหนูกันดูก่อน อันนี้เป็นคาบูเคเลียม ว่า เข็มเร่งอยู่ล็อกไหนน้ำมันอากาศอยู่เบอร์เท่าไหร่ เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวเราทำการรื้อคาบูก่อน <laughs> อากาศมันร้อนก่อนนอนอยากฉันน้ำชา ออกมาแล้ว เคเหลี่ยม28ไหม เดี๋ยวดูก่อน เขียนไว้ไหมเอ่ย หน้า28เนาะ ตัวล่างก็เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกัน ตัวนี้เป็น อะไรนะเป็น นมหนูเหมือนเอ็นแล้ว เดี๋ยวเราวัดนมหนูดูก่อนว่า นมหนูน้ำมันอยู่เบอร์เท่าไหร่ อากาศ45น้ำมันเบอร์เท่าไหร่ ตอนนี้น้ำมันเบอร์120 120เดี๋ยวเราลองขยับเป็นเบอร์123ดู นะ อันนี้ติดคาบูอยู่เบอร์120ปึ๊บ อันนี้เบอร์123เดี๋ยวเราลองเพิ่มไป3เบอร์ว่า มันจะ ดีไหม smooth ไหม ก็ อากาศเป็น45เข็มเร่งนะครับเข็มเร่งตอนนี้อยู่ที่ ล็อก บนสุดนะครับเข็มเร่งล็อกบนสุด เดี๋ยวเราติดเครื่องกันดูนะ หลังจากขยับเบอร์นมหนูไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ smooth หรือขี่ไม่ได้เลย <laughs> อย่างอื่นก็อย่างแรกก็ทำการสตาร์ทเครื่อง อันนี้รอบครึ่งแล้ว อันนี้ต้องคลายออกมา2รอบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเกียร์ว่ามัน smooth ไหมเนียนไหม เนียนคือ smooth นะไม่ใช่ว่าเนียนพัง <laughs> เดี๋ยวเราลองไล่ไปทีละเกียร์เลยนะ เบรกหลังไม่มีด้วย <laughs> ก็อยู่ที่เบอร์ 123 อากาศ 45 เข็มเร่งอยู่ ล็อกบนสุดอากาศ คลายมา2รอบ ก็ประมาณนี้ บิดได้ทุกเกียร์ <laughs> 57 ชักหมกนะ เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆเผื่อใครไล่คาบูเคเหลี่ยมแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์อาจจะไล่ไม่เท่ากันเพราะเข็มเร่งก็อาจจะคนละเบอร์กันอาจจะไม่เหมือนกันเข็มเร่งก็เหมือนตารางจูนนั่นแหละหัวเล็กหัวป้านหัวใหญ่กลางรีบกลางใหญ่ก็ อาการมันจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับลูกนี้จบที่เบอร์นี้อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ